อยู่ในหัวสมองหลักใช่ไหมของคนที่จะออกมาพูดใช่ป่ะถ้าเกิดในสมองอ่ะมีข้อมูลไม่พอน่ะถอยไปแต่นี่อยากจะมาพูดรัฐมนตรีคลังก็พูดไปเรื่องนึงบอกว่าโอ้โหนี่นะจะเป็นเงินไปช่วยให้พ่อแม่จ่ายค่าเทอมพอรัฐมนตรีคลังแม่งจ่ายค่าเทอมใช่ป่ะสุดสุดท้ายแล้วเนี่ย พอเขาบอกว่าให้เด็กอายุสิบหกถึงยี่สิบเอ้ารัฐมนตรีคลังก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกได้ก็เหมือนกับพ่อแม่ได้ตกลงแล้วพ่อแม่ได้หรือลูกได้ใช่ไหม เสร็จแล้วเนี่ยจุลพันธ์ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนักข่าวถามจ่ายค่าเทอมจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ไหมงงอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็บอกว่าได้แล้วก็หันไปมองเผ่าภูมิได้ไหมได้ไหมเผ่าภูมิมันก็เงียบๆตอนนั้นเผ่าภูมิมันก็ยังงงๆอยู่ใช่ป่ะแล้วพออีกวันหนึ่งเผ่าภูมิก็บอกว่าโอ้จ่ายค่าเทอมไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟไม่ได้ตายห่าแล้วงงแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่เผ่าภูมิออกมาขี้โม้บอกว่าสิบหกถึงยี่สิบนี่นะเป็นวัยที่แบบว่าเขาใช้อินเทอร์เน็ตคล่องแคล่วใช่ป่ะก็เลยเอามาเนี่ยต้องให้พวกเขาเนี่ยทดลองใช้ก่อนคุณไหมสิริกัญญาก็ออกมาตอกหน้าแล้วก็ พูดจริงๆถ้าอยู่ใกล้ๆนะก็เหมือนกับ
ละเง